สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ค่ะอจดอาจารย์เดียสุธาทิพย์จูเทศค่ะ ก็นำพาทุกท่านนะคะ มาที่งานรับรางวัลเกียรติยศค่ะ ของงาน TDIA ค่ะนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยบริษัท PR9 ของเราเนี่ยโอ้โห มารับรางวัลกันถึง 9 ท่านด้วยกันนะคะสำหรับผู้ที่ตั้งใจมุ่งมั่นและมีความขยันทำงานนะคะ จนได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเดียจะพาทุกท่านค่ะ เข้าไปชมภายในงานกันนะคะ ว่าวันนี้นี่พลังของ PR9 ของเราเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกเลยค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมไปค่ะ
เกิดความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าเราเลือกได้ถูกต้องและก็เป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับครับ
มีความภูมิใจมากเลยครับ เพราะว่าเป็นรางวัลที่รู้สึกว่าทรงคุณค่ามากๆครับ
ก็มีความภาคภูมิใจมากๆค่ะ เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่การันตีว่าอาชีพขายตรงเป็นอาชีพที่มั่นคง สามารถสร้างรายได้หลักล้านให้กับพวกเราได้จริง ๆ ค่ะ
เป็นโอกาสนะครับให้กับคนที่ตั้งใจทำงาน บอกได้เลยว่ายอดเยี่ยมและตื่นเต้นมากๆครับขอบคุณงานนี้จริงๆครับคุณครับผมครับ
ทั้งดีใจทั้งภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้รับรางวัลนะครับ ขอบคุณบริษัท PR9 Corporation ขอบคุณสมาคมอุตสาหกรรมขายตรงแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็เป็นการส่งเสริมอาชีพคุณค่าของธุรกิจเครือข่ายที่เป็นน้ำดีสีขาวจริงๆนะครับผม
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตอีกหนึ่งครั้ง
ภูมิใจในตัวเองนะคะ ขึ้นบนเวทีอยากร้องไห้เลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านค่ะ ที่มา ร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ค่ะ